เขาใหญ่นี่แสดงว่าอากาศดีมากทำให้คนไข้ฟื้นได้ขนาดเนี้ย
ได้อากาศบริสุทธิ์ ได้มาพักผ่อนมันรู้สึกว่ามันมันหายใจลึกได้เต็มปอดและอากาศที่เราหายใจมาบริสุทธิ์จริงๆที่นี่อากาศดีที่สุดในประเทศไทยนะครับ
อากาศเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นนะครับ แต่เราคงสัมผัสได้ด้วยตัวเราเอง ทั้งอากาศที่ดีและอากาศที่ไม่ดีนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เราคงจะพอเห็นข่าว ว่าสามารถฆ่าชีวิตของคนได้เลยทีเดียวนะครับ พี เอ็ม สองจุดห้า ในช่วงนี้เราคงเห็นตามข่าว ว่ามีปริมาณที่มากขึ้น โดยค่าของมันมีค่าเกินมาตรฐาน แล้วก็สร้างอันตรายถึงชีวิตได้ เบิกทาง The Pilot วันนี้นะครับ ก็จะนำเสนอเรื่องราวของลุงวิทย์กับป้าเกียวนะครับ รถบ้านพเนจร ซึ่งเดินทางมาหลายร้อยกิโล เพียงเพื่อว่าจะมาหาอากาศที่บริสุทธิ์นะครับ แล้วก็มาใช้ชีวิตอยู่ตรงนี้นานนับเดือน และอยู่มาที่นี่หลายปีแล้วด้วยกันนะครับ
พเนจรนี่เป็นสิบปีแล้วนะคะตั้งแต่ฉันป่วยอ่ะพอลุงวิทย์เขาเห็นฉันป่วยปุ๊บธุรกิจที่ทำอยู่ก็ให้ให้ลูกดำเนินการต่อตัวเขาเองก็พาฉันออกมาก็ส่วนใหญ่ก็จะมาอยู่เขาใหญ่ออกมาทีเป็นเดือนสองเดือนถึงจะกลับบ้านคือไม่ได้อยู่ที่เดียวนะคะก็เวียนมาเรื่อยๆแบบว่า ตรงนั้นสิบวันตรงตรงไหนที่ที่ถูกใจก็อยู่นานหน่อยอะไรเงี้ยแต่ถูกใจที่นี่ถูกที่สุด
แรกๆก็เหมือนเราเป็นเหมือนกับชอบท่องเที่ยวทั่วไปอ่ะเหมือนก็ไม่แตกต่างกับคนอื่นนะนะ เขาชอบเที่ยวไอ้ผมก็ชอบเที่ยวกลางเต็นท์อยู่แล้วระยะปีแรกของการทำรถคันเนี้ย สิบปีที่แล้วนะ ยังไม่มีใครทำมีคนมานำเสนอให้ผมทำจ้างผมแต่ในความคิดของผมไม่เอาละไม่ใช่ว่าไม่อยากได้ได้รายได้นะผมตั้งปณิธานผมตั้งเป้าของผมไว้แล้วว่าผมจะไม่เอาแล้ว ถ้าเรายังอยู่ในจุดเดิมที่เห็นผลประโยชน์ แล้วรับทำรถต่อเมื่อสิบปีที่แล้วณวันนี้ ก็ไม่ได้เจอผมอย่างนี้ ไอเดียผมคือคิดว่ารถเนี่ยบ้านเราเนี่ยมันต้องใช้ได้สองแบบ ทำงานด้วย เที่ยวด้วย ช่วงปีแรกๆเนี่ยผมก็ยังถอดเข้าถอดออกนะห้าปีหลังนี่แทบจะไม่ได้ถอดเลยผมอยู่บ้านประมาณสองเดือนอีกสิบเดือนหรือเก้าเดือนเนี่ยอยู่ข้างนอกอันนี้ที่นอนของป้าเกียวจากเดิมมีแค่นี้เพิ่งมายื่นออกทำเพื่อ เพื่อเขาสองปี
แล้วคุณลุงนอนไหนนอน
นี่ของผมข้างบนนี่
ซึ่งความยาวพอดี
พอดีฮะกว้างเมตรแปดสิบเราสูงแค่เมตรหกสิบเจ็ด
โอ้นี่เป็นมันเหมือนมันเป็นบ้านเลยเนี่ยฟูกก็ฟูกบ้านเลยเนี่ย
เออมือมันมันอุปกรณ์บ้านทั้งนี้ห้องน้ำ
ปกติแล้วเข้าห้องน้ำที่นี่หรืออุทยานครับ
ที่นี่ฮะผมไม่ได้ใช้อุทยานเลยนะ
นานสุดกี่เดือน
อยู่นานสุดที่ผมอยู่ข้างนอกอย่างที่ว่านะ เอ่อเฉพาะที่นี่สูงสุดคือสองเดือน
อันนี้ก็เป็นไข่เจียวใบชะคราม แล้วก็มีปลาทู แล้วก็ปลาแดดเดียว ปลาใบขนุนค่ะ ทุกอย่าง อร่อย อร่อยค่ะ ก็
คุณป้ามีความสุขกับการแบบว่า
เออเนี่ยก็
มาแคมปิ้งการทำอาหารการอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ทำเนี่ยแล้วเดี๋ยวก็แบ่งกันกิน แบ่งกันทาน
เออ
เพื่อนๆเขามีอะไรเขาเอามาทำกัน ของป้าเกียวมีอะไรก็เอาออกมาทำอย่างเงี้ย
อ๋อนี่ร้านร้านครัวเขาใหญ่จริงๆไม่ได้อยู่ข้างล่างนะอยู่ข้างบน
อ่าอยู่ข้างบนค่ะ
<laughs> นี่คือร้านครัวเขาใหญ่ของจริงเลยเอ๊ะผมเห็นที่เอาเอาอันนี้มาด้วยคืออะไรอ่ะที่บดปลาหมึกเนี่ย
แล้ว ผ้าตาก นะ ก็ลุงเขาอยากกินปลาหมึกบดเขาก็เขาก็เอาขึ้นมาซื้อปลาหมึกแห้งมา
มาแคมปิ้งยังไงให้มีเครื่องบดปลาหมึกมาด้วย
เออ <laughs>
<laughs>
เจียวไอ้นี่ไปด้วย เนี่ยมาเอาไปกิน เนี่ยเผื่อแกแล้ว
แสดงว่าป้าเกียวนี่ก็ คือยกครัว ใช่ไหม
คือเตรียมมาอย่างเงี้ยค่ะเตรียมมาบางคนเขาก็บอกว่าเออมาทำอย่างนี้ทำได้ยังไงเรามีของพร้อมมันก็ทำได้ทุกอย่างนะคะมันก็เหมือนอยู่บ้านนะคะเพียงแต่ว่ามันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเฉยๆคือชอบมาตั้งแต่เด็กชอบทำพวกอาหารพวกขนมพวกอะไรพวกนี้แล้วก็ชอบปลูกต้นไม้คือโดยโดยนิสัยของเราจะชอบแบบนี้
ป้าเกียวชอบทำกับข้าวเหรอ
หมอก็บอกว่า ผลเลือดทำไมมันดีขึ้นเยอะ ทั้งๆที่มันไม่น่าเชื่อเขาว่าอย่างนั้นเขาถามไปทำอะไรมา ก็บอกว่าไม่ได้ทำอะไรค่ะ มาอยู่เขาใหญ่เขาก็บอกเออเขาใหญ่นี่แสดงว่าอากาศดีมากทำให้คนไข้ฟื้นได้ขนาดเนี้ยก็ไม่ได้ใช้ยาเลยใช้ธรรมชาติบำบัดอย่างเงี้ยเออ แล้วมันก็ดีขึ้น ดีขึ้นโดยที่ที่เราก็ไม่ได้ทานยาด้วยนะก็ทุกวันนี้ก็ ปกติ เอ่อยาเบาหวานก็ไม่ต้องทานแล้วนะ เอ่อจากที่ทานมา ยี่สิบสามสิบ ปีอะ
ถ้าพูดถึงธรรมชาติมันก็สามารถช่วยเราได้เยอะเหมือนกันนะถ้าอย่างนั้นนะ
เยอะค่ะฉันมาอยู่นี่ฉันไม่เคยปวดหัวไม่เคยเป็นหวัดแล้วถ้าเป็นหวัดมาจากข้างล่างนะก็มาข้างบนนี่ก็หาย
แรกๆเขาก็เป็น โรคตามยอดฮิตของตามคนแก่ทั่วไป เบาหวานความดันพอไปตรวจเจอ เป็นมะเร็งเต้านม อือหือ ตอนนั้นความคิดเปลี่ยนเลยปีที่แรกที่รักษามะเร็งทั้งให้คีโม หนึ่งสองสามสี่ครั้งห้าครั้งหกครั้งนะถึงหกครั้ง ช่วงนั้นแย่มากผมก็เอารถเนี่ย มาฟื้นฟูสุขภาพเขาที่นี่ ได้อากาศ บริสุทธิ์ ได้มาพักผ่อน เอ่อมาชุดหนึ่งก็เป็นเดือนแพ้คีโมผมเอาขึ้นมาที่นี่เดือนนึงเลย เพื่อเอาอากาศเขาอะฟื้นฟูอากาศที่เนี่ยบริสุทธิ์ที่เนี่ยฟื้นฟูก็มาฟื้นที่นี่แหละมันเป็นองค์ประกอบประกอบกันว่า ประกอบกันว่าได้ยาดีหมอดีนะฮะดูแลดีแล้วเราก็มาอากาศตรงนี้มาช่วยเสริมเขาก็ค่อยดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นมาตลอดระยะการตรวจของเขาก็เริ่มห่าง จากเดือนต่อเดือนเดือนต่อเดือนก็กลายเป็นสองเดือนสามเดือน จากจุดนั้นมาถึงวันนี้ มะเร็งเต้านมของเขาเจ็ดปีเข้าปีที่แปดไหมแม่ อ่ะ ไม่มีแล้วจากสุขภาพตรงนั้นน่ะซึ่ง ผ่านเส้นเส้นแดงมาได้เนี่ย ตลอดมาเนี่ย แล้วก็มาผ่าเข่าอีกสองข้าง วีรกรรมเยอะครับคนเนี้ย โอ้โห
ครบสูตร
ครบสูตรเลยวีรกรรมเยอะ ไอ้เราก็พยายามฟื้นฟูตลอดนะวีรกรรมเยอะไปผ่าเข่าอีกสองข้าง เปลี่ยนสะบ้าเข่าไอ้เปลี่ยนสะบ้าเข่าเป็นไทเทเนียมพอผ่าชุดนั้นชุดนั้นก็ดูแลไปทิ้งละ อ่ะ ล่าสุดนี่ไปผ่าท้องอีกชุดใหญ่ผ่าผมก็เอามาอยู่ที่นี่
ผ่าเสร็จปุ๊บก็มาเลย
ผมก็มาที่อ่ะมาที่นี่นะ ผมดูแลให้เขาหมดอ่ะ กลายเป็นหน้าที่ที่ที่เรา ทำด้วยความเต็มใจทำนะไม่ใช่ทำด้วยความฝืนนะ ถ้าทำด้วยความฝืนผมไปหาใหม่ก็ได้ <laughs> มีคำถามซ้ำๆอ่ะ ว่ามาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง ไม่เบื่อหรือ
ไม่เห็นมีอะไรเลย
ไม่เห็นมีอะไรเลยที่เที่ยวก็ไม่เที่ยวแล้วไม่เบื่อเลยมาอยู่เป็นเดือนคือคำถามเนี่ย มันเป็นคำถามของนักท่องเที่ยว
เมืองนอกก็ไปมาแล้วแต่เขาไม่ชอบ
พัก ผมก็บอกว่าเนี่ย เวลาผมมาเนี่ย ผมไม่ได้คิดว่ามาท่องเที่ยว หรือมาแล้วเบื่อ ผมคิดว่าผมมีที่สวยที่สุดสวยดีๆด้วยแต่เพียงแต่ไม่ได้เป็นเจ้าของเท่านั้นเอง ซึ่งหาไม่ได้พื้นราบ ผมก็คิดว่าผมมามีบ้านหลังหนึ่ง อยู่ที่เนี่ย เป็นบ้านที่สองที่ผมซื้อไว้แต่ไม่ใช่ชื่อเจ้าของ ใช่ไหมฮะไม่ใช่ชื่อผม อ่า ผมก็มาพักที่นี่ผมก็มีความรู้สึกว่าเอ้ย ผมมาบ้านที่นี่ผมไม่เบื่อนี่เราก็มีบ้านหลังที่สองอ่ะผมนี่นะรวยนะครับ รวยที่ทั่วประเทศด้วยแต่ไม่ใช่ชื่อผมเท่านั้นเอง ที่ดีๆด้วยฮะซึ่งเศรษฐีซื้อไม่ได้มันรู้สึกว่ามันมันหายใจลึกได้เต็มปอดและอากาศที่เราหายใจบริสุทธิ์จริงๆช่วงเนี้ยภาคเหนือหรือภาคอื่นเนี่ย มันมีแต่ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เยอะมากนะครับ แต่ให้สังเกตที่นี่นะฮะเป็นป่าแท้ๆทำให้ ธรรมชาติของมันเนี่ยสมบูรณ์ที่สุด และเรื่องฝุ่น พี เอ็ม ก็ไม่มีสารเคมีก็ไม่มีผมถึงเปรียบเทียบว่าทำไมที่นี่จะไม่บริสุทธิ์ที่นี่อากาศดีที่สุดในประเทศไทยนะครับผมชักชวน หลายคนที่ให้มาสัมผัสที่นี่ ติดใจครับ บางคนไม่เคยมาเลยอายุห้าสิบหกสิบก็ยังไม่เคยรู้จักเขาใหญ่ ผมบอกว่าลองมาดู บางคนมาเนี่ยอยู่ที่บ้านเนี่ยเสลก เป็นหวัดง่าย พอมาอยู่ที่นี่ ไม่เป็นไรหายหมด เขาก็เลยชอบ มาเป็นต่อเนื่องเยอะหลายปีมีคนผ่าตัดบายพาสหัวใจแล้วก็มาฟื้นมาพักฟื้นที่นี่ฟื้นฟูที่นี่ อีกคนหนึ่งเพื่อนกัน
เป็นเส้นเลือดสมองตีบ
เส้นเลือดสมองตีบ
อยู่ไอ ไอ ซี ยู นะ
ครับ
แล้วก็เอ่อมาทั้งที่อยู่ ไอ ซี ยู อย่างนั้นอ่ะออกมาจาก ไอ ซี ยู มานี่เลย สายระยงระยางต้องให้
สายฉี่สายโรงยางหมดนะ
ต้องให้ให้อาหารเหลวอ่ะ
ที่เข้ามาเนี่ย
เออ
ก็มาอยู่ที่นี่ฟื้นเวลานี้ปั่นจักรยานเหมือนกับลุงวิทย์เนี่ย
ปั่นจักรยานกับผมเนี่ย เอามาอยู่คนเดียวด้วย
ออกซิเจนไม่ต้องให้หรอกถอดออกมาแล้วก็สูดตรงนี้เลย
เออปัจจุบันนี้ขี่จักรยาน ก็ฟื้นฟูขี่จักรยานพอๆกับผม
เป็นไปได้ยังไง
เป็นไม่ได้ฟื้นได้อย่างที่ผมเปรียบเทียบไว้ว่าเอ้ยเวลาคุณยี่สิบสี่ชั่วโมงผมก็ยี่สิบสี่ชั่วโมงแต่ผมใช้คุ้มอ่ะ ไงคุณจะบอกว่าเสียไม่มีเวลา เสียเวลา
เท่ากัน
เท่ากันนะครับเก็บตังค์ไว้เยอะๆนะวังนะหมอช็อตมึงไปหมดแน่ ทำแทบเหนื่อยแทบตายมีเงินเก็บสุดท้ายเนี่ยหมอเขาเอาไปหมด เขารอเองอ่ะเก็บให้ดีๆอย่างแนวผมเนี่ย ผมไม่ได้ว่าร่ำรวยมากมายกับคนอื่น แต่ผมเอาวิธีว่ารวยสุขภาพเงินน้อยแต่สุขภาพดี นะฮะ ผมก็ใช้ชีวิตแบบนี้
ผมเชื่อว่าคนที่ดูคลิปนี้และคนที่เคยไปที่เขาใหญ่นะครับ ก็คงจะมีความรู้สึกเดียวกันก็คือการสูดลมหายใจได้เต็มปอดและเป็นอากาศที่มีคุณภาพและบริสุทธิ์นะครับลุงวิทย์กับป้าเกียวได้พิสูจน์ให้เราเห็นแล้วว่า อากาศที่ดีส่งผลให้ร่างกายเราดีได้อย่างไรและแน่นอนนะครับว่าตรงกันข้าม อากาศที่ไม่ดี ก็สามารถทำร้ายเราได้เช่นกันพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่แม้เราไม่ได้เป็นเจ้าข้อเจ้าของจับจองกันได้แต่เราสามารถใช้เวลาบนพื้นที่เขาใหญ่ได้เพื่อเติมพลังเพื่อสูดอากาศบริสุทธิ์กลับไปใช้ชีวิตหรือแม้กระทั่งรักษาชีวิตให้กลับคืนมาปกติกลับมาสู่ธรรมชาติบำบัดและที่สำคัญ เราอย่าลืมนะครับว่าเราจะกลับไปทำให้พื้นที่ที่เราอยู่ มีอากาศที่บริสุทธิ์และดีได้อย่างไรอะไรที่เป็นต้นเหตุให้อากาศในบ้านเรามันแย่ขึ้นทุกวันอะไรที่ช่วยกันได้จากตัวเราเองลดการเผาลดการใช้เครื่องยนต์ที่มี พี เอ็ม สองจุดห้า นั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับที่วันหนึ่งเราจะมีอากาศดีๆอย่างเขาใหญ่ที่จะขยายกว้างขึ้นกว้างขึ้น จนมาสู่ที่บ้านเรา
ต้องหอมสักทีไหมแม่
<laughs>
หอมหอมสักที
อ่ะหอมสักทีก็ แต่งงานใหม่ไง <laughs> คู่ทุกข์คู่ยากครับคนนี้ ทิ้งไม่ได้ครับถ้าทิ้งไปหากิ๊กใหม่นี่ผมผมอดอาหารอร่อยอร่อยเลยครับ
อาหารป้าเป็นไงบ้าง
อ้าว อาหารป้าเป็นไงบ้าง
อร่อยอร่อยค่ะ
เออ <laughs> เยี่ยม
แล้วลุง ลุงกินเป็นไงบ้าง
อร่อยอร่อยเหมือนกันค่ะ หลายคนที่อยู่ที่บ้านบางคนเขาเป็นโรคซึมเศร้า เพราะวันวันหนึ่งลูกไปทำงานเหลือคนแก่อยู่สองคน
มานี่หัวเราะกันทั้งวันไม่มีโรคซึมเศร้า
ไม่มี นี่นี่คือประโยชน์
นั่งคุยกันพอเดี๋ยวเย็นๆก็นั่งคุยกันตรงเนี้ยนั่งหัวเราะกัน
นี่คือประโยชน์ของของ
อ๋อเสียงหัวเราะเมื่อคืนนี่จากเต็นท์นี้ใช่ไหม
เออ <laughs> ใช่ใช่ใช่ครับใช่
นั่งหัวเราะกันอย่างเงี้ยเออ
นี่แหละนี่แหละนี่คือนี่คือได้อารมณ์ไง แต่อยู่บ้านเราทำงี้ไม่ได้นะใช่ไหมเราไม่มีรู้คุยใครเนี่ย นี่คือส่วนดีของของการท่องเที่ยวนะ
จะไปคุยกับใครอะอยู่ว่า